สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้นะคะ เราจะมาแชร์เคล็ดลับดีๆในการทอดหมูยอให้กรอบนอกนุ่มในนะคะ คิดว่าหลายๆคนก็คงมีปัญหาเรื่องเวลาทอดหมูยอแล้ว พอทิ้งไว้สักพักมันจะเหี่ยวนะคะ วันนี้เราก็เลยจะนำเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะ วันนี้เราซื้อหมูยอเป็นแบบหมูยอแผ่นนะคะ ซื้อมาจากตลาดค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะ ก็ให้เรานำส้อมนะคะ จิ้มแบบนี้เลยค่ะ การที่เราจิ้มแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เวลาที่เรานำหมูยอไปทอดนะคะ น้ำมันมันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อของหมูยอได้ง่ายค่ะ ก็จะทำให้หมูยอมีความนุ่มนะคะ เราก็ทำแบบนี้ให้ครบทุกแผ่นเลยนะคะ แล้วเราก็มาเตรียมแป้งข้าวเจ้านะคะ เราก็จะใช้วันนี้ประมาณสัก สองช้อนโต๊ะแล้วกันนะคะ คือกะให้มันพอดีกับหมูยอที่เราใช้อะค่ะ แล้วก็เทน้ำลงไปค่ะ น้ำนี่เรายังไม่ต้องเทลงไปเยอะมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหลวเกินไปนะคะ อันนี้เราต้องการให้ ตัวแป้งเนี่ยออกลักษณะข้นๆนิดนึงนะคะ เนี่ยถ้าพอเราดูแล้วว่ามันยังข้นเกินไปเราก็ค่อยเติมน้ำได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเหลวเกินไปเนี่ยเราจะแก้ยากนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันเลยนะคะ นี่นะคะก็ดูให้แป้งเหลวประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้เราเอาแป้งเนี่ยเทราดลงไปบนหมูยอที่เรา เจาะรูไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าเขาแบบว่าเอาให้ พอพอเคลือบๆค่ะ นี่นะคะ กะให้ดูว่าเขาเคลือบที่หมูยอก็พอค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทอดกันได้เลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ แล้วก็นำหมูยอลงทอดได้เลยค่ะ นี่นะคะ การที่เราทอดหมูยอแบบนี้นะคะ เราจะได้หมูยอสูตรที่กรอบนอกนุ่มในอร่อยมากๆเลยค่ะ พลิกกลับไปกลับมาได้เลยนะคะ จริงๆแล้วหมูยอเขาก็จะสุกอยู่แล้วนะคะ เราก็แค่ทอดให้ร้อนแล้วก็ให้กรอบให้นุ่มเท่านั้นเอง เราก็ดูให้เหลืองสวยเลยนะคะ ว้าว กำลังน่าทานเลย พอดูว่าเหลืองสวยงามแบบนี้นะคะ เราก็นำขึ้นได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้หมูยอกรอบนอกนุ่มในนะคะ ทานกับอะไรก็อร่อยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ